การวิจัยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าถ้าเรามี เอ็น เอ ดี ในปริมาณที่เพียงพอลดความเสื่อมของเซลล์
ย้อนวัยได้ไหมคุณหมอ
มีความหวัง
ความแก่เป็นโรค ตอนนี้คือประเด็นนี้เรื่องจริงหรือยัง
ต้องต้องตอบก่อนว่าความแก่กับโรคนี้ต่างกัน การที่เรามีความเสื่อมสะสมไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งเกิดความทุกข์ในร่างกายเราตัวนั้นแหละครับเราจะถึงเรียกว่าโรค
ครับ อืมอืม ครับ โรคส่วนใหญ่ของผู้สูงวัยที่เจอบ่อยๆเลยคืออะไร
เบาหวานความดันแล้วก็ความเครียด การที่เรามีสิ่งแวดล้อมเข้าเข้ามามีความเครียดอะไรมันก็เลยไปเร่งยิ่งทำให้เซลล์เราแก่มากยิ่งขึ้น
เออ อืม
ปกติเราก็จะแก่อยู่แล้วนะครับมีตัวมาเร่งอีกมันก็ยิ่งแก่ขึ้นไปอีก
สารตัวไหนที่ขาดหายหรือว่ามันถดถอยไปเยอะมากๆแล้ว
แน่นอนก็ เอ็น เอ ดี
เอ็น เอ ดี ในรูปแบบนี้หลายคนอยากรู้แล้วว่ามีแบบไหนบ้างที่ณปัจจุบันนี้คนไทยสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
ครับ การทานนี่ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่มันก็เข้าสู่เซลล์ได้โดยตรงเลย
อี พี นี้ครับกับรายการเกษียณก็สวยครับต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เจอกับทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งเภสัชนะครับรวมถึงผู้ใช้จริงหลายๆคนแต่วันนี้ครับเราจะได้เจอกับคุณหมอด้านสุขภาพที่เป็นเวชศาสตร์สูงวัยครับคือต้องบอกว่าเหมาะสมกับรายการเรามากๆเพราะคนดูส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในวัยเกษียณวัยใกล้เกษียณนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอฮะสวัสดีครับคุณหมอธานครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอถามก่อนเลยอันนี้เป็นประโยคหรือคำถามที่ หลายคนสงสัยความแก่เป็นโรคตอนนี้คือประเด็นนี้เรื่องจริงหรือยัง
ครับ ต้องต้องตอบก่อนว่าความแก่กับโรคนี้ต่างกัน
อ่า
อ่า จะบอกว่าใช่เรื่องจริงไหมต้องบอกว่ามีทั้งส่วนถูกและส่วนที่ผิดนะครับอ่าเรามาพูดถึงความแก่กับโรคก่อน
เออครับ ครับ
ความแก่ความแก่นี่คือความเสื่อม
อืม
ความเสื่อมของร่างกาย เมื่อเราใช้ชีวิตหรือว่าเราผ่านกาลเวลาต่างๆเซลล์เราก็จะผลิต สารต่างๆขึ้นมานะครับก็จะทำให้เกิดความเสื่อมในร่างกาย
อืม อ
แต่ความเสื่อมที่เราได้เจอมาเนี่ยมันก็จะผ่านการสะสม
ืม ครับ
มันก็จะมีทั้งเป็นความเสื่อมที่ไม่ทำให้เกิดโรคและความเสื่อมที่ทำให้เกิดโรค
ก็คือถ้าไม่เกิดโรคก็ไม่ต้องห่วงมัน
ใช่ไม่ต้องห่วงมัน
แต่ถ้าทำให้เกิดโรคเนี่ยน่าเป็นห่วงแล้ว
ใช่ครับความเสื่อมที่ไม่ทำให้เกิดโรคเราก็จะได้เห็นก็คือบางครั้งคนผู้สูงวัยก็จะมีตาเริ่มมัวละมีภาวะต้อกระจก
อืม เออเออ
เริ่มปวดเอวปวดขา ถ้าเป็นผู้ชายบางท่านก็จะมีภาวะที่แบบฉี่ลำบากเป็นต่อมลูกหมากโตอันนี้ก็คือเรา
อื ม
มันยังไม่ถึงกับโรคมันคือความเสื่อมครับ
ครับ มันคือความเสื่อมของร่างกายตามวัย
ตามวัยครับผม
แต่ว่าความแก่ที่ทำให้เกิดโรคหรือความเสื่อมตรงนี้ที่ทำให้เกิดโรค
อืม ครับ
อืม
การที่เรามีความเสื่อมสะสมไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งเกิดความทุกข์ในร่างกายเราตัวนั้นแหละครับเราจะถึงเรียกว่าโรค
ครับ อืมอืม ครับ โรคส่วนใหญ่ของผู้สูงวัยที่เจอบ่อยๆเลยคืออะไรปัญหาตอนนี้
เบาหวาน
เบาหวานโอ้โหโรคคลาสสิก
ครับเบาหวานคลาสสิก
ใครๆก็เป็นนะคนที่ผู้สูงวัยเนาะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความดัน
โอ้ ครับมาคู่กันเลยสองอันนี้
ครับผม มาคู่กัน
ครับ
แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดสูงแล้วก็ความเครียด
อ๋อ แต่ความเครียด
ครับผมความเครียด
หลายคนบอกนะอันนี้ผมถามเลยนะคุณหมอเขาบอกว่าพอคนอายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยความเครียดน้อยลงจริงหรือเปล่าหมอ
ครับ อืม
คนไข้หลายๆคนที่เขามาปรึกษาคุณหมอเนี่ย
ต้องบอกว่ามีส่วนถูกและผิดอีกเหมือนกัน
มีส่วนถูกและผิดด้วย
<laughs> ครับผมอ่าบางคนเหมือนกับว่าพอผ่านจุดจุดหนึ่ง
อืม
แล้วร่างกายแข็งแรง
อืม
ไม่ได้มีภาวะจิตใจอะไรที่ต้องกังวล
ครับ
ความเครียดก็น้อยลงแต่บางท่านก็คือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมารุมเร้า
อ่า อ๋อ
อืมอาจจะมีการที่ต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง
อืม
ไม่ได้ทำกิจกรรมที่ตัวเองรัก
เหมือนเดิม
ครับความเครียดก็เพิ่มขึ้น
แสดงว่าหลายหลายคนก็คือเอาแต่ทำงานนะบางทีนะทำแต่งานจนบางทีลืมนึกถึงวัยตอนที่ใกล้เกษียณแล้วปรากฏว่าทุกอย่างมันเอาคืนหมดเลยในตอนนั้นถูกไหมครับก็เลยเกิดเป็นความเครียดได้
อืม ครับ ครับผม ครับเกิดเป็นความเครียดได้
แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆด้วย
ใช่ครับ
ผมถามนิดนึงนะคุณหมอว่าจริงๆแล้วความแก่หรือโรคส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ยังไงบ้างล่ะคุณหมออืม
ก็คือเซลล์ของเราเนี่ยจะผ่านกระบวนการเขาเรียกว่าเป็น cell cycle
เป็นธรรมชาติ
นะครับเป็นธรรมชาติของมันปกติของมันการที่เรามีสิ่งแวดล้อมเข้าเข้ามามีความเครียดอะไรก็จะยิ่งไปกระตุ้นให้เกิด
อืม ไปเร่งมันอีก
ไปเร่งกระบวนการที่เรียกว่าสารอนุมูลอิสระ
อ๋อ
นะครับผมแล้วในเซลล์เราก็จะมีกระบวนการนี่แหละที่จะมาต้านพวกนี้แหละเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
แต่ด้วยความแก่สารบางอย่างมันในกระบวนการของเซลล์เราที่ไปต้านตัวอนุมูลอิสระมันลดลงมันก็เลยไปเร่งยิ่งทำให้เซลล์เราแก่มากยิ่งขึ้น
เออ อืม
ปกติเราก็จะแก่อยู่แล้วนะครับตามตามธรรมชาติ
ตามตามธรรมชาติต้องแก่อยู่แล้ว
ก็ใช่เป็นบางทีก็มีตัวมาเร่งอีกมันก็ยิ่งแก่ขึ้นไปอีก
ในเมื่อมันน้อยอย่างเงี้ยเรามีวิธีการที่จะทำยังไงทางธรรมชาตินะคุณหมอ
อืมครับผม
ชะลอมันยังไงได้บ้าง
การกินนะครับครับผมการกิน
การกินเลือกกิน อืม
การกินเราก็ต้องกินสารอาหารหรือว่าสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์
อืม
การกินทั่วไปอาจจะนอกจากที่เรารู้คุ้นเคยกันว่าต้องงดอาหารเค็มอาหารหวานมาก
เออ เออเออ
หรือว่าอาหารมันอะไรต่างๆเราอาจจะต้องกินอาหารที่เลือกชนิดนิดนึงกับตัวกับตัวเราแล้วก็กับตัวโรคที่เรามีนะครับ
ครับ อืม อืม
ก็อย่างเช่นจะยกตัวอย่างอาจจะกินผักผลไม้
ครับ
ครับผมผักผลไม้นี่แน่นอนมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
อืมอืม
อี วิตามิน ซี นะครับแล้วก็วิตามิน
ครับ
บี ต่างๆการออกกำลังกาย
อ่ะอย่างที่สองครับ อื้อหือ
ครับ การออกกำลังกายอันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีน้ำหนักเกิน
ครับ
คนที่มีภาวะโรคอ้วนเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนี้ง่ายกว่าคนที่ไม่ได้มีภาวะอ้วนนะครับ
อืมอืมอืม
เบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนคนอ้วนเนี่ยจะเกิดง่ายขึ้น
นะครับ
ครับผมการออกกำลังกายแน่นอนถ้าเราลดน้ำหนักได้ถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีงานวิจัยมาบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะ โรคนี้ไม่มี
หายจากโรคได้ดีขึ้น
หายใจได้ครับทำให้โรคสงบขึ้นได้
เออโรคอ้วนอาจจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หลายๆคนแบบเป็นโรคต่างๆได้ง่ายขึ้นไปอีกแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่อ้วนไม่เป็นนะ
ครับผม ครับ
ก็มีโอกาสเป็นเหมือนกัน
ครับ
อ่าอันนี้เรื่องของการกินเรื่องของการออกกำลังกาย
ต่อไปก็คือการลดความเครียด
ลดโอ้โหลดความเครียด
อืมลดความเครียดเนี่ยแหละสำคัญที่สุด
เออเออ
ครับผมเพราะว่าความเครียดเนี่ยมันจะไปเพิ่มมันไปเพิ่ม สารอนุมูลอิสระ
อืม
ให้เข้ามานะครับ
ไปเร่งมันอีก
แล้วไปเร่งมันอีกแล้วก็ยังไปลดสารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์อีกก็คือทั้งเพิ่มทั้งลดเลย
อ๋อ เพิ่มสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไปต่อต้านในสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามาด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
โอ้โหสองต่อเลยสองเด้ง
สองต่อเลย
อ่าเรื่องของอ่าความเครียดแล้วมีอะไรครับคุณหมอครับพักผ่อนไหม
ครับผม การพักผ่อน
อันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมคุณหมอ
สำคัญมากครับ
โอ้โห
การพักผ่อนผมว่าอาจจะรวมไป เกี่ยวกับข้องกับความเครียดด้วยถ้าเราพักผ่อนอย่างเพียงพอ
โอกาสเครียดก็น้อยลง
ความ โอกาสเครียดก็จะน้อยลง
อ๋อความกังวลมันก็น้อยลงอย่างนี้นะ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วแล้วหลายๆคนที่เขาแบบว่าโอเคในในวัยนี้เนาะคุณหมอเขาก็คงผ่านในเรื่องที่คุณหมอแบบบอกมาหมดแล้วแหละอ่ะกินอาจจะกินแบบดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่มื้อเครียดมันเครียดอยู่แล้วผมว่าเนาะหรืออาการออกกำลังกายหลายคนก็อาจจะมีเวลาออกบ้างไม่ออกบ้าง
อืมครับผม ครับ อืมครับผม
แต่ว่าในเรื่องของมาทางฝั่งของสารต้านอนุมูลอิสระบ้าง
ครับ
อาหารเสริมหรือว่าสิ่งที่มันจะช่วยทั้งภายนอกและภายในคุณหมอมองว่าตัวไหนน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจในยุคนี้มากๆอืม
ครับ ก็คือเหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมาศาสตร์การชะลอวัยก็เข้ามามีผลเยอะมากยิ่งขึ้น
อืมอืมอืม
ครับผม ก็จะมีหลายตัวเอาตัวที่เราคุ้นเคยกันก่อนนะครับก็คือเอ็น
ครับ
เอ ดี เอฟ เอ ดี เอ็น อาร์ เอ็น เอ็ม
เออ
ดี ครับผม
โอ้สีตัวนี้มันยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ก็คือมันจะหนึ่งมันเป็นกระบวนการที่ร่างกายเราสามารถสร้างเองได้แต่ด้วยอายุมันลดลง อ่าครับผม
อ๋อการสร้างมันก็เลยน้อยลงด้วย
การสร้างก็เลยน้อยลง
เออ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 
สารสารต้านอนุมูลอิสระไอ้พวกเนี้ยก็ น้อยลงตามกาลเวลาใช่ไหมครับ
อืม
การที่เรา เหมือนกับ เอาเข้ามามันก็ ช่วยช่วยให้ดีขึ้นช่วยให้ลดการชะลอวัย
ครับ
ช่วยรักษาเกี่ยวข้องกับไม่ให้เกิดความเสื่อมต่างๆของร่างกายได้
อืมอืม
นะครับ ถามว่าตัวไหนดีที่สุด
ครับ
ตัวไหนดีที่สุดก็คือ ผมว่าความสำคัญพอๆกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนเราได้ใช้งานมากที่สุด
คุณหมอสารทั้งสี่ตัวที่คุณหมอว่ามาเนี่ยอย่างคนวัยสี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบแฟนรายการเราเนี่ยแหละครับเขามักจะมีสารตัวไหนที่ขาดหายหรือว่ามันถดถอยไปเยอะมากๆแล้ว
ครับผม อืมแน่นอนก็ ที่เราเจอบ่อยเนาะ
ครับ
ครับก็คือ เอ็น เอ ดี ครับย่อมาจากนิโคตินาไมด์อะดีนีนไดนิวคลีโอไทด์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในเซลล์หนึ่งก็คือชะลอความเสื่อม
อืม
มันจะทำงานร่วมกันกับโปรตีนตัวหนึ่งในเซลล์เราชื่อว่าซิตรูอีน
อืม
ครับผมโปรตีนตัวเนี้ยมีงานวิจัยเลยว่ามันไปชะลอความแก่
อ๋อ
โปรตีนอ่ะแล้วโปรตีนนี้เกี่ยวข้องกับ เอ็น เอ ดี ยังไง
ครับ
ครับผม เอ็น เอ ดี มันจะไปทำให้ยีนของเราผลิตโปรตีนตัวนี้มากยิ่งขึ้น ถ้า เอ็น เอ ดี น้อยลงโปรตีนตัวนี้ก็จะน้อยลงด้วย การวิจัย
อ๋อ
ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ถ้าเรามี เอ็น เอ ดี ในปริมาณที่เพียงพอ
อืม
จะลดการชะลอวัย ลดความเสื่อมของเซลล์
ได้เลย
ได้เลย
ย้อนวัยได้ไหมคุณหมอ
มีโอกาส มีโอกาสครับ
อ๋อมีโอกาสนะ
มีโอกาสแต่จะไปย้อนไปถึงวัยที่
หนุ่มเลยอันนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้แสดงว่าใน
หนุ่มเลยอาจอาจใช่ครับ อาจจะยาก
ยุทธศาสตร์นี้หรือในวัยนี้ปัจจุบันนี้มีความหวัง
มีความหวัง
เอ็น เอ ดี ในรูปแบบเนี้ยหลายคนอยากรู้แล้วว่ามีแบบไหนบ้างที่ณปัจจุบันนี้คนไทยสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
อืม ครับ ต้องบอกว่า เอ็น เอ ดี สามารถ เข้าสู่เซลล์เราได้หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องการฉีด
อืม
การฉีดเข้าสู่หลอดเลือดแต่เหมือนกับว่า
อืม ครับ
ในประเทศไทยยังไม่ได้รับการ ยอมรับ
อ๋อ
อืม คือยัง คือยังไม่ถูกกฎหมาย
ก็คือยังถือว่าถ้าใช้เนี่ยยังยังไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับยังต้องการงานวิจัยเพิ่มมาก เพิ่มเติมมากขึ้น
การทาล่ะคุณหมอ
การทา การทานี่ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่
อืม
ก็ช่วยได้ครับ ก็เหมือนกับเราทาเซรั่มอื่นๆ
อืม
มันก็เข้าสู่เซลล์ได้โดยตรงเลย
ทาที่ผิวก็จะช่วยเรื่องตรงผิวของเราได้ดีขึ้น
ใช่ เพราะว่ามันเข้าได้สู่เซลล์ได้โดยตรง
อ๋อ
อ๋อ ถ้าเราทาตรงไหน เป็นเขาเรียกว่าเป็นการรักษาเฉพาะจุด
และบำรุงเฉพาะจุดได้
ครับ
ผู้ใช้จริงหลายคนนะครับพิสูจน์แล้วว่า เอ็น เอ ดี Age Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยเนี่ยช่วยในเรื่องของการทำให้แก้ปัญหาความแก่ได้ ริ้วรอยดูจางลงครับ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราได้ พูดตามตรงครับ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ แต่มาฟังจากผู้ใช้จริงดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กับพี่นุ้ยครับ พี่นุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นุ้ยถามก่อนเลยว่าปัญหาปัญหาวัยเกษียณของพี่นุ้ยคืออะไรครับ
นี่เลยเมื่อกี้เพิ่งพูดใช่ไหมว่าพี่นุ้ยเมื่อก่อนไม่มีใครเรียกพี่นุ้ยเลยนะเรียกแม่เรียกป้าเรียกยายเลยค่ะ
เออ โอ้ยจริงเหรอ
จริง
แอบบอกได้ไหมกระซิบบอกได้ไหมพี่นุ้ยปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วอะ
อายุจะห้าสิบแล้วค่ะ
จะห้าสิบแล้ว
ใช
เอาละก็ถือว่าใกล้วัยเกษียณเต็มตัวแล้วเนาะพี่นุ้ยทำอะไรมาก่อน
่ ค่ะ ทำหลายอย่างนะคะ
อืม
ใช่แล้วมันก็ตากแดดด้วยมลภาวะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
บางทีก็ช่วยพ่อทำสวนด้วย
โอ้ทำสวนด้วย
ใช่ค่ะถ้าว่างๆก็ออกไปเก็บผัก
เหรอ
ใช่มันก็เลยแบบตากแดดเหมือนหน้ามันก็จะแห้งๆกร้านอะไรอย่างงี้ใช่
โอ้โหเดี๋ยวนะพี่พี่นุ้ยตากแดดเก็บผักเล็บอยู่ในสวนตลอดเลย
ใช่พอ ขึ้นแบบเลขห้าเลขหกอ่ะมันก็ร่างกายเนาะมันก็ต้องทรุดโทรมไปตามวัยเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเอง
อืม อืมปัญหาของผู้หญิงวัยห้าสิบ
ใช่
คืออะไรพี่นุ้ยแบบทั้งภายในและภายนอกเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
อ่าพอผู้หญิงเริ่มวัยห้าสิบเนี้ยมันก็เริ่มแบบที่เขาเรียกกันนะคะว่าวัยทอง
อืม
มันก็จะแบบผิวทรุดโทรม
เออ
มันก็จะแบบทำอะไรมันก็จะเหนื่อยเหนื่อยง่ายอะค่ะ
ฮอร์โมนเหวี่ยง
ใช่ค่ะมันโทรมอะไปเจอแบบเจอแดดเจอลมเจออะไรอย่างนี้หน่อยมันเอาแล้วกลับมาที่แบบหน้าเรามองหน้าเรามันแห้งแล้วก็ผิวหย่อนคล้อยมากรูขุมขนกว้างเวลาแต่งหน้านะไม่ติดเนี่ยสังเกตนะคะวันนี้แบบผิวเรียบเนียนแล้วก็รู้สึกว่ามันอุ้มน้ำอะค่ะรู้สึกว่าหน้ามีชีวิตชีวาขึ้น
อืม หน่อยละ เออเออเออ เออ หน้ามีชีวิตชีวามากขึ้นคือคือก่อนหน้านี้พี่นุ้ยไม่เคยดูแลผิวหน้าตัวเองเลย
ใช่ ดูแลนะคะแต่ว่า มันมันไม่ตอบโจทย์สักอย่างเลยค่ะ
อืมอืม
มันเหมือนกับพอใช้ไปแรกๆมันก็มันก็รู้สึกดีค่ะแต่ว่า
อืม ระยะยาวไม่ใช่เนาะ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่
ก็คือหลังจากที่พี่นุ้ยมาเจอผลิตภัณฑ์ เอ็น เอ ดี
ใช
ขวดเขียวหลังจากพี่นุ้ยได้ใช้
่ วันสองวันแรกนะคะก็รู้สึกได้ถึงหน้ากระชับจะว่าริ้วรอยมันหายไปเลยมันก็ไม่ไม่ใช่นะคะแต่รู้สึกว่าหน้ามันแบบมันชุ่มชื่นขึ้นไม่ได้แบบแห้งกร้านเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเวลาใครเห็นจะแบบโอ้โหยายเลยค่ะ
อ่า อืม ผมถามนิดนึงนะพี่นุ้ยนะ เอาตรงๆว่าด้วยวัยนี้แล้วเนาะผมอยากรู้ว่า ทำไมถึงต้องยังอยากสวยอยู่
ไม่
เอออันนี้ขอถามตรงๆเลยนะอยากรู้จริง
ไม่ได้สิ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะลูก
ๆเอาเหรอไม่ว่าคุณจะวัย่ไหนก็ตามเหรอ
ใช ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่สวยนะคะเจอใครทักมาแบบ อุ๊ยป้าวันนี้ ไม่ไปทำงานเหรอแบบอ้าว
เออ
ฉันก็หน่อยเลยนะแต่พอถ้าเราสวยขึ้นมาปุ๊บเราสดชื่นทีเนี้ยพอเราสวยแล้วคนชมเราแล้วภายในเราก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยฉันมีพลังในการที่จะทำอะไรอะไรทุกๆวันได้มันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะอันนี้แบบว่าไม่ได้มาขายฝันให้ทุกคนเลยค่ะแต่ว่าเรารู้สึกเรารู้สึกได้แล้วเรา
อ๋อ อื ม อืมอืม
happy กับหน้าเรามาก
หลังจากที่ แม่ทาแล้วเพื่อนๆทักเราว่ายังไงบ้าง
บอกว่าเอ๊ะ เธอใช้อะไรทำไมเธอหน้าหน้าเธอเด็กขึ้น
เออ
นี่แบบ
ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำให้
คำพูดเราอยากพูดอยากอยากพูดกับเพื่อนว่าอะไรฮะตอแหลกูปะเนี่ยอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเรามั่นใจ
อ๋อ
เราไม่ตอแหลใส่ค่ะ
เขาชมเราก็รับเลย
ใช่
แล้วความรู้สึกหลังจากที่เพื่อนเราชมเราเรารู้สึกไงบ้าง
ปลื้มสิคะยิ้มแบบว่าไงล่ะฉันก็สวยได้
<laughs> มีความสุข แม่ทาโชว์ผมหน่อย
ได้เลย
อ๋อโอ้ย เอออ่ะแล้วแม่ก็
เห็นไหมมันซึมเร็วไหม
เออมันซึมไวมากเลยอ่ะแม่
มันซึมไวไหมอืม
เนี่ยแม่แม่ทาไปยังไม่ถึงสิบห้าวิเนี่ย ผิวดูแบบเงาขึ้นเลยอ่ะ
แม่ไม่มีกระจกแม่ก็จะแบบว่าไอ้นี่นะ
นี่ผมผมพูดได้เลยเนี่ยผมเป็นกระจกให้แม่ได้เลย
นะ
เงาขึ้น ดูแบบ ผิวดูตึงขึ้นแล้วก็ดูแบบว่าแห้งไวซึมไวมากเลยให้ผิวมันแบบว่าน่าได้ได้ผ่านการกระตุ้นจากมือด้วยนะแม่เนาะ
เดี๋ยว ก็นวดค่ะนวดขึ้นนวดขึ้นอย่างนี้
อ๋อ เดี๋ยวนะแม่ทาเสร็จปุ๊บนี่แม่ ออกไปไปอยู่ที่สวนต่อได้เลยนะครับเนี่ยแม่ไปเก็บผักต่อได้เลยนะ คือหน้าใสแล้วอะ
ได้ไหมคะ
ได้แม่โอ้โหได้ได้ทุกได้ทุกจุด
เนี่ยพอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งปุ๊บเราก็สามารถแบบว่ามันแห้งไวมากค่ะแล้วเราก็สามารถทาครีมกันแดดแล้วก็
อืม ลุยเลย
ลุยเลยค่ะ
เราได้ฟังความรู้จากหมอธานไปแล้วนะครับรวมถึงได้การันตีจากรีวิวของผู้ใช้จริงไปแล้วหลายคนคงอยากจะเป็นเจ้าของ เอ็น เอ ดี Age Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยพูดตามตรงครับว่าของขาดตลาดอยู่ตอนนี้แต่รายการเกษียณก็สวยมีจำหน่ายในจำนวนที่จำกัดด้วยและมีโปรโมชั่นมาฝากด้วยครับหนึ่งขวดราคาหน้าเว็บไซต์ของ เอ็น เอ ดี เซรั่ม ดอท คอม อยู่ที่ หก พันสี่ร้อย บาทครับ แต่วันนี้พิเศษสำหรับรายการเกษียณก็สวย เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ที่สำคัญซื้อหนึ่งแถมหนึ่งขวดไปให้เลย และถ้าใครก็ตามนะครับที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ทันตอนนี้รับเพิ่มไปอีกหนึ่งขวดครับ เท่ากับว่าได้ไปเลย สาม ขวดแบบนี้เต็มๆครับ ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็ง่ายมากๆครับ หยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาทำตามพร้อมผมไปได้เลยครับ กดตามได้เลย ดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ หลังจากนั้นเราจะได้รับเมสเสจครับ แล้วจะมีระบบอัตโนมัติโทรเข้ามาครับ กดรับสายปุ๊บ
คือระบบสั่งซื้ออัตโนมัติ เอ็น เอ ดี เซรั่ม
ส่วนใครก็ตามนะครับที่มีคำถามอยากถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น เอ ดี Serum ได้เลยครับ